เรามาดูคลิปวิดีโอนี้กันครับท่านประธานครับขออนุญาตเปิดคลิปวิดีโอครับอีกหัวข้อหนึ่งที่ท่านชอบชี้แจงก็คือเพจข,ของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ของท่านนะครับเพามีเพจอะไรเช่นเมื่อวานเนี่ยถามพี่อะไรอะ่ะที่มาถึงร3อะ่ะถามว่ามีเพจเพจไหนที่เป็นเพจฝ่ายตรงข้ามที่ชอบวิจารณ์ทหารหรือเปล่าก,ก,ก็จะเป็นเพจของเสียงผู้พานอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นในในพื้นที่ของท่านเนี่ยมันต้องต้องมีแหละ นะต้องต้องมีเพจที่เป็นไกา์รงข้ามนะครับของไ่ายของกองท้าเ่จก็ติดตามเพจดีไซน์เสรีอยู่ที่ดะอาหารทุกวันเนี่ยนะครับผมคิดว่าทางทางทางง่านหน้าเพจจาเนียนท่านก็ได้น่าจะได้รับการสั่งการอีกทีหนึ่งเหมือนกันทา่านก็เลยมาถ่างการพวกเราต่อเพราะนั้นเราก็ต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับว่าเราได้ติดตามเพจรงข้าร่อมวันนี้เขาจะอาหารว่ายัางไงแล้วเราตอบโต้ปยังไงไเหมือนที่ เราศึกษาที่ทำอ่ะที่เข้าไปพิมพตอบโต้กับในเพลงของพิมพุบรอะไรอ่อพอเรียนพีแจ่สถาการณด้านเขาเราที่ต้องการตามังนีอก็ในช่วงนี้มันช่วงให้มันยิ่งตัด้นรู้นในกาษายิ่พักนาั้นไปนะครับอาจจะมีเหตุการณ์หรืออตการณ์ที่เราครับโจมีนานมากขึ้น ก็ขอให้เราได้ช่วยกันเรื่สัมพันธ์เป็นที่เป็นประโยชน์เป็นบก่วงครับในเรื่องที่ในไลฟ์มาก็ขออนุญาตอย่าเป็ื่อนรับไปพื่อราเรื่องดีๆที่จะทำก็เดาได้ข้าหน,น้าในการที่เหล่นานั้นจีที้สุดแล้วก็ท่านประนท่านบอกว่าให้เราช่วยกันเรือสัมพันธ์ได้มากนะครับนื่องจากว่าเรายังมีความอดในกนเดืําสัมพันธ์ผมก็ใจดีว่าในผูน้หญ่เราไม่ได้เป็นไม่ด้จ พิเทศในเรื่องของการจะัำเงนเดือนนี้มาเพราะนั้นเราอาจจะต้องไปลงทุนที่เขามีทั้งทนายกรเงินทองมีทั้งคนที่ทํางานด้านโฆษณาคนเชื่อในเรื่องตรงเขาก็เหนือเราในระดับนี้แล้วแต่ว่าเราในฐานะที่เราทํางานนะครับเราก็ต้องจับสให้คนทั่วไปในรักชาตว่าเราทำในาบ้านทุกระชาชคครับเราไ,ได้ทำ แต่ในการไม่ร้ายแต่ยังเนเองเี่ยเราไม่ป็นคนทนะครับไม่เป็นคนดูว่าแต่ทนนี้เราทำาือเราช่วยเหลือประชาชนที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายเรื่องนี้คนรมมองในเรื่องร้ายนะครับไม่มองเรื่องดีๆ้ท่านไม่ทำริงอยากให้พวกเราได้ช่วยเนส่านในเรื่องดีๆออกไปไอ้บานที่่แที่สามารถทำได้ในช่วงนี้นะครับการข์ของท่านได้ับใเรื่องของเอกสาร การมาขอเอกสารนะครับขออนุญาตให้ทำให้ดีให้เอกสารของเรื่องนี้ท่านหลุดนะครับเป็นเอกสารทางการเงินเลยเนี่ยบางทีพวกเอ่อคนก็น้องไม่เข้าใจว่ามันเป็นบางทีมันใช้จริงๆอย่างเดียวเขาก็ไปตีข่าวมั่วในเรื่องว่ามันใช้สายแนะคะไม่มีการตรวจสอบเอกสารจึงสามารถนํา ก็ไม่รู้เนี่ยค่ะเรี่ยงดึงข้อประท้วงนะคะเป็นการรื้อไปนอกประเด็นนําเอกสารแล้วก็สไลด์มั่วมากเลยนะนอกประเด็นมากเลยนะคะนำแสดงอยู่นะคะท่านประธานขอท่านประธานได้ช่วยดิฉันช่ยด้วยนะคะกาให้เอกสารของทางตุลการมาดไปจ้าหน้าที่ฝ่ายโสดโอเคครับท่านประธานครับอ่า คลิปวิดีโอที่ <ผม S 1> จบลงไปนั้น <ผม S 1> ถึงแม้ว่าจะมีขื้นแทรกขึ้นแซบนิดนหน่อยๆอยโอเคท่านไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่จากคลิปวิดีโอที่ผมเปิดเป็นการประชุมสั่งการวิดีโอทางวิดีโอคอนเฟอรเรนซ์ของมนทรทหารบกที่21ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านและพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่จับประเด็นการประชุมในวันนั้นมีสองวันด้วยกันห่วงเวลาแรกเป็นการประชุมเพื่อสั่งการให้โจมตีฝ่ายตรงข้าม เห็นได้ชัดครับตัวอย่างที่เอ่ยชื่อมานั้นเพจปียบุตรอดีตเลขาที่การพักอนาคตใหม่ซึ่งในขณะนั้นในวันที่ประชุมยังเป็นพักการเมืองอยู่นี่ครับทหารที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและที่สังเกตได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการสั่งมีการมอบหมายพันธกิจให้ไปโจมตีให้ไป,ไปอคอยทํางานปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารกับฝ่ายตรงข้าม,ามท่านประธานครับ ประเด็นต่อมาครับคลิปวิดีโอตอนท้ายเป็นการประชุมเมื่อวันที่17กุมภาพันธ์2563ถ้าเรานับเวลาย้อนกลับไปดีๆวันที่17กุมภาพันธ์2563เป็น4วันก่อนการยุบพักอนาคตใหม่21กุมภาพันธ์2563โดยตุลาการสารรัฐมนูญ แต่การประชุมวิดีโอคอนเฟรนต์ในวันนั้นมีการสั่งการมีการสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาชัดเจนว่าจะมีการยุบพักอนาคตใหม่ให้ทุกหน่วยเตรียมตัวและอาจจะมีการมีประชาชนที่ไม่พอใจมาโจมตีฝ่ายทหารมากขึ้นนี่ท่านสั่งการกันล่วงหน้าถึงสี่วันเลยผมเองผู้อภิปรายตอนนี้เนี่ยนัทชาบุญชัยอินสวัส์เนี่ยก่อนมาอยู่พักเก้าไกลผมคืออดีต สมาชิกพักอนาคตใหม่ผมลุ้นจนวินาทีสุดท้ายของวันที่21ว่าจะยุบหรือไม่ยุบด้วยเหตุผลอะไรแต่ประโท้ในกองทัพเขารู้กันทั้งกองทัพเขามอบหมายเหล่านายทหารเหล่าข้าราชการเตรียมรับมือเรียบร้อยแล้วว่าจะมีการยุบพักอนาคตใหม่ต้องทายังไงบ้างต้องมีการเตรียมการหนึ่งสสมสี่หให้ลูกน้องมอบหมายกันไปสั่งการกันไปไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยแบบนี้ไม่ยุ่งเลย นี่ดีนะว่าประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอรเรนซ์เราเลยได้ถ่ายกลับมาให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกันประเด็นต่อมาครับท่านสังเกตได้ไหมว่าผู้ที่สั่งการผู้ที่นั่งหัวโตะ๊ะมีความกังวลอย่างยิ่งยวดว่าขอให้เพื่อนทหารผู้ใต้บังคับบัญชาทุกท่านได้มองข้ามเรื่องร้ายๆแล้วหันมามองเรื่องดีๆของกองทัพให้มองข้ามไปก่อน ในช่วงเวลาที่มีการยุบพักอนาคตใหม่ขอให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์และเน้นย้ำอย่างไรก็ตามอย่าให้เอกสารหลุดไปถึงสื่อมวลชนโดยเฉพาะเอกสารการเงินเพราะอะไรครับโดยเฉพาะเอกสารการเงินเพราะปฏิบัติการทั้งหมดเวลาทั้งหมดคนทั้งหมดที่ได้รับค่าแรงล้วนแล้วแต่มาจากเงินภาษีของพี่น้องประชาชนตาดำ ท่านเอาเงินภาษีมาปฏิบัติภารกิจแบบนี้ใช่ไหมครับท่านเอาเงินภาษีงบประมาณแผ่นดินมาปฏิบัติภารกิจเพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้ามที่ท่านเรียกนั่นคือพักการเมืองหรือประชาชนผู้วิาพากษ์วิจารณ์กองทัพหรือวิาพากษ์วิจารณ์การทํางานของรัฐบาลใช่ไหมครับประเด็นสุดท้ายครับอันนี้น่าเป็นห่วงมากเขาบอกว่า ยังไงเราก็สู้พวกเขาไม่ได้เพราะฝ่ายตรงข้ามเขาจัดตั้งมาดีมืออาชีพมีเงินมากกว่าที่ผมเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามที่ท่านพูดถึงเนี่ยมันคือประชาชนผู้วิพากษ์วิจารณ์ณการทำงานมันคือพักการเมืองฝ่ายค้านที่ทำงานในสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายตรวจสอบอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติของประเทศไทย แต่วันนี้ท่านมองว่าฝ่ายตรงข้ามมีการปฏิบัติภารกิจโดยการใช้มืออาชีพต่างๆทั้งหมดทั้งมวลน,นั่นคือคนจริงๆคับธรานประธานคนที่เป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์การทํางานของรัฐบาลคนที่เป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์การทํางานของกองทัพคือคนจริงๆแต่ท่านกลับมองว่าเป็นการปฏิบัติภารกิจเป็นการใช้มืออาชีพเป็นการจ้างวานผมคิดว่าทหารเนี่ยรู้ดีว่าถ้าเกิดกําหนดศัตรูผิดตัว ก็น่าจะมีแต่ความพ่ายแพ้เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญของทหารแต่ท่านกลับกำหนดศัตรูที่ไม่มีอยู่จริงแล้วเฝ้าโจมตีอยู่แต่กับประชาชนผมคิดว่าวันนี้คนที่เขาชื่นชมท่านน่าจะมีแต่ท่านนำสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเจือปนจนวันนี้ไม่เหลืออีกแล้วครับที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี่คือปฏิบัติการการ ปฏิบัติการ I.O. ของกองทัพร้อยเปอร์เซ